何年経っても言えない後悔した。
หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดไปที่จุด3จุดแบบนี้ แล้วก็ กดไปที่สร้างภาพยนตร์นะครับ มันก็จะมีแบบนี้ให้ไม่ต้องสนชื่อนะ แล้วก็กดไอ P อะไรนั่นอะ RP อะไรอะผมย่อให้แล้ว <laughs> มันก็จะดาวน์โหลดคลิปได้แล้ว เราก็กดแชร์ไป จะแชร์ใน YouTube เนี่ย แต่ถ้าเราต้องการตัดต่อเราก็ กดเพิ่มเติมนะ แล้วก็กดไปที่อันนี้ แล้วไอ้ที่เหลือน้องที่คอมเมนต์มาบอกผมน่าจะใช้ไอ้ InShot อะไรนั่นน่ะ ไอ้อันนี้น่ะ ไอ้กล้องสีชมพูชมพูเนี่ย น่าจะรู้ดีแล้วนะในการตัดต่ออะไร ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าตอนผมอัดอะมันชอบเอาออกเองให้ตลอดเลยน่ารำคาญ สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ บาย